วันนี้เราได้กบมา เราจะผัดกะเพรากบใส่ขมิ้นกันจ้ะ ผัดกะเพรากบใส่ขมิ้นกัน มาดูเครื่องกันเลยจ้ะ กบก็ทำไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่อยากให้เห็น ให้เพื่อนๆเห็นเป็นตัว สับเรียบร้อยแล้วจ้ะ เครื่องแกงของเขาก็มี เครื่องผัดก็ ถ้าเป็นผัดพวกนี้นะ ต้องใช้หัวหอมตัดจ้ะ ใช้หัวหอม ใช้หัวหอม ตำหัวหอม หัวหอมมันชอบกระเด็นจ้ะ ตัวเอกก็คือขมิ้น ขมิ้นจ้ะ ขมิ้น ใส่ขมิ้นไป ผัดกะเพรากบใส่ขมิ้นจ้ะ กระเทียมหอม กระเทียมพริก ใช้ทั้งพริกสดพริกแห้งเลยนะ ยาวไปเลย ตามยาวไปเลยจ้ะ ใช้เยอะ สาจะผัดรสจัดจ้ะ และตามด้วยพริกไทยจ้ะ ล้างแล้วนะ ล้างแล้ว ล้างแล้ว เรามาตำกันเลย เครื่องแกงไม่ต้องละเอียดมากจ้ะ ไม่ต้องละเอียดมาก ตำพอหยาบๆ แค่นี้ก็ได้แล้วแหละจ้า ใส่กะปิ กะปิสักนิด ใส่ไม่เยอะนิดเดียว กะปินี้สาทำเองนะ กะปิสาอาหารใต้ของสาเอง ได้เลยจ้า ไปดูวิธีผัดกันเลย พร้อม ผัดกะเพรากบใส่ขมิ้น อันนี้เครื่องพร้อมเลยจ้ะ ไปผัดกันเลยจ้า น้ำมัน ใส่น้ำมันลงไปแล้ว น้ำมันเดือด ใส่เครื่องแกงเลยจ้ะ เครื่องแกงที่เราตำเมื่อตะกี้เลยจ้ะ เจียวเครื่องก่อน เจียวเครื่องให้หอมก่อน ผัดกะเพรากบใส่ขมิ้นจ้า เครื่องก็ตามนั้นเลยจ้า หอมไหมจ้า ใส่น้ำมันหอยไปเลย ใส่ซีอิ๊วขาวไปเลยจ้า เครื่องก่อนจ้า ปรุงรสก่อนเลย จะตัดน้ำตาลแค่นิดเดียว เราจะตัดน้ำตาลแค่นิดเดียว น้ำตาลจ้ะ ใช้น้ำตาลทรายในการตัด ตามด้วยกบเลยจ้า หอมไปห้าบ้านเจ็ดบ้านแล้ว นี่ใบกะเพรา ใบกะเพราใส่ตอนหลังจ้ะ ใบกะเพราใส่ตอนหลัง ขอใส่พริกชูหน่อย ใส่พริกชูหน่อยนึง ใส่พริกชูหน่อยนึงจ้า แต่ลูกมันไม่ค่อยได้ใส่นะ ลูกมันไม่ค่อยกิน มันแพ้ชูรสมันว่า ถ้ามันทานเองมันไม่ใส่เลยค่ะ ใส่น้ำตาล ลูกฉันทำกับข้าวอร่อย ได้สิ เขาเรียกได้สายเลือดแม่นะ แม่ทำกับข้าวอร่อย รอให้สุก รสชาติน่าจะได้แล้ว ยังไม่สุกนะ เดี๋ยวถ้ารสชาติไม่ถึงเติมน้ำปลา เอารสหน่อยน้ำปลามันจะทำผัดพวกนี้ถ้าใส่น้ำปลามันจะหอม เดี๋ยวชิมดูก่อน อร่อยดี เพราะว่าเครื่องแกงเมื่อกี้ไม่ได้ใส่เกลือเลย ใส่น้ำปลาเลย รสชาติอื่นได้แล้ว รสชาติอื่นได้แล้วจ้า ผัดกะเพรากบใส่ขมิ้นจ้า หอมอร่อย อร่อยมากเลย เราเคยกินอย่างนี้นะ เราก็ทำอย่างนี้ ก็จะได้นะจ้า อร่อยเวอร์ ตามด้วยกะเพราหนึ่งถาดจ้ะ ใส่เป็นถาดไปเลยกะเพรา ไม่ต้องซื้อหน้าบ้าน หน้าบ้านขึ้นเยอะแยะ เครื่องมันมีก็มีหอมกระเทียมพริกไทย พริกสดพริกแห้ง ใส่กะปินิดนึง แต่ถ้าว่าเป็นเครื่องผัดกะเพราก็มีพริกกระเทียมใช่ไหมแต่นี่ใส่พริก หอมกระเทียม พริกสดพริกแห้งพริกไทยแล้วก็ขมิ้น ตัวหอมเนี่ยทำให้ผัดนะผัดอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นผัดนะ ใส่หัวหอมมันจะช่วยให้ เครื่องแกงมันซอฟต์ลงแล้วก็ รสชาติละมุนขึ้นนะจ๊ะ รสชาติจะดีขึ้น จะดีขึ้นกว่าใส่กระเทียมอย่างเดียว ได้แล้วจ้าผัดกะเพรา ผัดกะเพราใส่ขมิ้นกบจ้าผัดกบเขาเรียกอะไรนะผัดกะเพรากบใส่ขมิ้นจ้ะ ทำตามสูตรนี้เลยนะ อร่อยมาก อร่อยมากเลย อร่อยมากๆ ได้แล้วจ้า ใครเข้ามาช่องสาอาหารใต้ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ ด้วยนะจ้า ผัดกะเพรากบใส่ขมิ้นจ้า สีสันน่าทานมากเลย